สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสาวๆ ยู ยี่สิบ ที่กำลังแข่งในรอบสองเป็นรอบจัดอันดับกันนะครับนัดเมื่อคืนเป็นคิวของสาวไทยลงสนามพบกับอาร์เจนตินาแรกๆก่อนแข่งก็มองว่าน่าจะเล่นกันได้แบบสูสีอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อมาถึงเซตที่หนึ่งนะครับกำลังเริ่มขึ้นสิ่งที่เห็นจากการเล่นของฝ่ายตรงข้ามก็คือมาครบมาเต็มไม่ตัดคะแนนเลยนะครับการเล่นบอลหัวเสาบีหลังคือเล่นได้หนักแล้วก็ตีตีกันดีทุกคนบอลเร็วก็ถือว่าเด็ดขาดมากๆนะครับ และหัวใจสำคัญของอาร์เจนตินาก็คือการเข้าบอลที่เร็วและคล่องตัวมากๆโดยเฉพาะการเซตที่ต้องบอกเลยว่าเซตได้แบบทีมชุดใหญ่เลยแว็บแรกคิดว่าอาร์เจนตินาหลุดมาแข่งรอบนี้ได้อย่างไรถ้าดูภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเห็นว่า performance ของทีมทำได้ดีมากๆถ้าดูไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าเกมรับก็ดีมากด้วยนะครับการรองบอลหลังบล็อกการรับบอลตบที่ทำได้ดีแล้วก็ทุกตัวก็เล่นเข้าขากันมากๆเลยนะครับจนสุดท้ายนะครับ ทางอาร์เจนตินาเองก็เอาชนะสาวไทยไปได้อย่างขาดลอยเลยนะครับด้วย สามต่อศูนย์ เซตนะครับแต้มที่ทำก็เป็น ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ซึ่งถ้าเกิดเราดูแล้วนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ทีมน้องๆสาวไทยของเรานะครับต้องบอกเลยว่าความพร้อมของทีมการซ้อมด้วยกันการฟิตร่างกายทุกอย่างต้องมีมากกว่านี้ถึงจะเล่นได้เข้าขากันนะครับแต่ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าเป็นทีมที่คล้ายๆทีมที่มาเตรียมเอาช่วงท้ายๆนะครับก่อนเดินทางไปแข่งเท่านั้นเองทำให้ความคล่องนะครับการลงตัวหลายๆอย่างจึงดูขัดใจคนดูพอสมควร แต่คิดว่าการได้ซ้อมมากกว่านี้นะครับฝึกมากกว่านี้ก็น่าจะเป็น ทีมที่แกร่งได้เหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆเราหรือมีทีมปั้นเป็นช่วงอายุเป็นรุ่นๆไปก็น่าจะทำให้ วงการกีฬาของเราพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ดีกว่าพอถึงเวลาแล้วมาเรียกตัวแล้วก็มาซ้อมเอาในเวลาสั้นๆนะครับซึ่งถ้าหากจะมองว่าโอกาสที่ได้รับจากการเข้าแข่งขันในรายการระดับโลกทีมไทยของเราก็ถือว่าเป็นทีมที่คนทั่วโลกให้ความสนใจนะครับแล้วก็อยากชม เกมของสาวไทยในการแข่งขันแต่ละนัดนะครับแต่อนาคตน้องๆจะต้องมีแรงผลักดันตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อแฟนที่คอยเชียร์และคอยชมอยู่นะครับซึ่งก็ขอให้เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับในอีกสองแมตช์ที่เหลือนะครับ ซึ่งแมตช์ต่อไปนะครับสาวไทยก็จะเจอกับทีมตุรกีนะครับซึ่งก็เคยเจอกันแล้วในรอบแรกนะครับ ซึ่งก็ให้แฟนๆนะครับคอยลุ้นและเชียร์กันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ติชมด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ